เป็นยังไงคุณทยาไหนมาพูด
ค่ะ
เออ
คุยกันหน่อยเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันหน่อยนะคะ
นะคะ ค่ะก็เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นะคะ เหมือนว่าทางทนายตั้มเนี่ยเขาจะมีการแบบว่าเกริ่นออกมาก่อน
ค่ะ
อืม
แต่เป็นการเกริ่นที่แบบว่าอุ๊ยก็เล่นใหญ่เหมือนกันเนาะนะคะ มีการไปโพสต์ใน
อืม
Facebook ส่วนตัวนะคะ
อืม
ภาพถุงเงินคุณ
ค่ะ
ถุงกระดาษนี่แหละ แล้วก็มีเงินอยู่ข้างในนะคะ แล้วลักษณะก็คือทนายตั้มเขาก็บอกว่า
อืม
คือเนี่ยเป็นถุงเงินที่ได้จากสารวัตรซัว
ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นแต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้พูดชื่อคุณชูวิทย์แบบว่าจริงๆจังๆนะ
อืม
เหมือนกับว่า
ค่ะ
อ๋อยังไม่ได้บอกว่าเป็นใครยังไง
ลักษณะว่า เออลักษณะว่า
อืม
เอ้ย
ค่ะ
เนี่ย
ให้เห็นก่อนถุงเงินอยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่เป็นเงินที่แบบว่าได้ได้จากส่วยหรือว่าได้จากค่าปิดปากในการไม่แฉต่ออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
อะไรเอ่ยนะ
แล้วก็มีการบอกด้วยว่ารู้สึกผิดหวังกับ
อืม
อ๋อ
คุณพี่ท่านนี้มาก เพราะว่าถือเป็นไอดอลเลย
ค่ะ อ๋
ค่ะ
นะคะ
อ
เออแต่คุณชูวิทย์เขาก็ไม่สงสัยนานนะ <laughs> เขาก็
อ๋ออ๋อออกมาเลย
เมื่อวานเมื่อวานเขาก็สวนกลับ
อ๋อ
ทันทีทันใดเหมือนกันนะคะก็มีการออกมาโพสต์เหมือนกันนะคะ
อืม
ค่ะค่ะ
คือทางคุณชูวิทย์เนี่ยก็บอกเลยว่าที่ทนายตั้มมีการโพสต์ภาพเป็นรูปถุงเงินนั่นแหละ ก็ยืนยันว่าเป็นเคสของตัวเองนะคะ แต่ก็บอกว่า
อ๋อ
อืม
มันเงินเนี่ยมันได้แค่หกล้าน แล้วก็ยอมรับนะคะว่าเป็นเงินที่
อืม ค่ะ
มีการเอามาให้ตัวเองนะ
อืม
ค่ะ
คะเพื่อที่จะเหมือนกับว่าไม่ต้องแฉต่อนั่นแหละนะคะ
อืม
อืม
แต่ก็บอกว่าเงินเนี่ยมีแค่หกล้านนะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยมีภาพที่เอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลสองแห่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เพื่อเหมือนไปบริจาคนั่นแหละนะคะ เป็นที่เรียบร้อย
อืม
ก็จะพูดเหมือนประมาณว่าตัวเองก็ไม่ได้เอาไว้เองเนาะอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ
อืม
อืม
แล้วก็บอกด้วยนะว่าเออคือคือก็ยังจะแฉต่อแต่ก็ลักษณะก็คือก็ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเงินจำนวนนี้คือเหมือนกับว่ารับมาจริงแต่ไม่ได้เอามาใช้ส่วนตัวเอาไปบริจาคต่อนะคะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางทนายตั้มนะหรือว่าทนายษิทราเบี้ยบังเกิดนะคะ
อา ค่ะ
ก็มีการตั้งโต๊ะพูดถึงเรื่องนี้เลยคุณ
ค่ะ
นะคะ
แถลงสดเลยใช่ไหม?
สดๆร้อนๆเลยนะ
ใช่
อืม
นะคะก็เนี่ยค่ะบอกว่าคือตนเองเนี่ยก็พูดถึงคุณชูวิทย์นั่นแหละ
ค่ะ
สำหรับเมื่อวานนี้ที่มีการโพสต์ภาพออกมานะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีการอ้างว่าคุณชูวิทย์เนี่ยนะคะมีการรับเงินจากสารวัตรซัวนะคะ
อืม
ค่ะ
ในเรื่องของคดีนะคะสิบล้านทนายตั้มอ้างว่าไม่ใช่หกล้านตามที่คุณชูวิทย์โพสต์ตอบโต้นะ
อ๋อ
อืม
นะคะแล้วก็บอกด้วยนะว่าตนเองเนี่ยนะคะก็พูดถึงในเรื่องของเงินสกุลดิจิตอลที่โอนเข้าบัญชีกล่องดวงใจของคุณชูวิทย์อีกห้าสิบล้าน
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยคือเหมือนยอมรับไกลๆนะว่าเป็นการประกาศสงครามกับคุณชูวิทย์แหละ
<chuckles> ที่สุดแล้ว
อืม
นะคะเออเตรียมใจไว้แล้วนะคะจะโดนอะไรก็โดนนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะเพราะว่าตัวเองก็ผิดหวัง
อ๋อ
กับไอดอลคนนี้อันนี้
อืม
ค่ะ
ที่ที่ทนายตั้มพูดนะเออก็
เขาพูดมาแบบนี้ว่าเขาผิดหวัง
ค่ะอืมที่มีการแถลงเกันนะ
ใช่ ใช่นะคะ แล้วก็ระหว่างการแถลงข่าวตั้งโต๊ะเนี่ยก็มีการชูภาพประกอบต่างๆมากมายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะ คือแต่เหมือนเหมือนสุดท้ายเนี่ยจะดูแย้งแย้งย้อนย้อนกันยังไงก็ไม่รู้
ยังไงย้อนยังไง
นะคะ เพราะเขาบอกว่าในอนาคตก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกันกับคุณชูวิทย์อีก
อื
นะคะใน
อืม
ม
เรื่องของการแฉการทุจริตโครงการต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนพูดดักทางไว้ก่อนนะ ว่าเออตัวเองเนี่ยไม่ได้จะไปสมัครสมาชิกของพรรคการเมืองไหนไม่ได้จะลงเลือกตั้งนะ
อืม อันนี้คือนักข่าวไม่ได้ถามแต่พูดก่อนเลยเหรอ
ก็เหมือนหลายคนก็สงสัย
อ๋อ
ก็มีทั้งแบบว่าเอ้ยเขาถามเองด้วย
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเออก็พูดเองด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็เรื่องนี้ไม่น่าจะจบง่ายๆนะ
ก็
ก็ต้อง
เออ
คงต้องดูไปยาวๆนะคะดู
รอติดตามกันต่อ
ใช่นะคะ
ไปยาวๆ
มีหลายคนแบบว่าอยู่ว่าให้ให้ให้ไปออกรายการดังรายการหนึ่งซะเลย
อืม
นะคะ เออ ก็ไม่แน่ใจว่าจะยังไงต่อนะคะ
แต่เห็นว่าเดี๋ยวพอทนายตั้มแถลงแล้วเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้คุณชูวิทย์ก็จะแถลงต่อด้วยถูกไหม
ใช่ใช่นะคะ ทางคุณชูวิทย์ก็เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะแถลงต่อเหมือนกัน เพราะเพราะเขามีการชี้แจงในเบื้องต้นว่ามันมันเป็นเงินที่ไม่ใช่จำนวนตามที่ทางทนายตั้มบอกอะนะ
อืม
อืม
คะ ไม่ได้เอาพูดง่ายๆก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นใช่ไหมคะอืม
เออนะคะ แล้วก็ทนายตั้มก็ยังมีการฝากถึงคุณชูวิทย์นะ บอกว่าที่เคยโพสต์
อืม
Facebook ถึง
ค่ะ
บุคคลบุคคลหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ช่วงเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็เคยโพสต์ในทำนองในเรื่องของ เป็นลักษณะของเว็บพนัน
อืม
อืม
นะคะ อันนี้ก็มีหลายคนแบบว่าตั้งข้อสงสัยอะไรอย่างนี้ไงว่า
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ถุงเงินภาพถุงเงินที่ทางทนายตั้มได้มาเนี่ยมาจากคนในแวดวงของเว็บพนันหรือเปล่า
อืม
อื
นะคะ
ม
อืม
เออทนายตั้มก็บอกว่าเออตัวเองก็ไม่ได้ข้องเกี่ยวกับพวกเล่นการพนันนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ส่วนตัวก็ <laughs> บอกว่าก็เนี่ยแหละยังจะทำงานร่วมกันได้อยู่หลังจากนี้ แต่อะเรื่องของการแชร์ข้อมูลอะไรอย่างนี้ก็ก็ยังจะเหมือนทำเป็นหน้าที่เนาะ
อื
อ่าก็คือ
เออ
ม
เห็นเห็นอะไรไม่ดีก็เอามาบอกแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรติดใจกับพี่นะพี่ก็คือไอดอลอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ <laughs> ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้น
นะคะ
ประมาณนั้นแหละนะคะ
ค่ะ
นะ
เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงต้องติดตามกันต่อนะคะ
ค่ะ
นะคะเราฟังทางด้านของคุณทางด้านของทนายตั้มได้แถลงไปแล้วเดี๋ยวก็คงจะได้มีเพิ่มเติม
ใช่แล้วค่ะ
เกาะ
ค่ะ
จากทางคุณชูวิทย์ที่
ติดต่อเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเตรียม
ถูก
อ่า
แถลงเหมือนกัน
ต้อง
แถลงเหมือน
นะคะ
ค่ะ
กันนะคะก็จะได้ฟังกันทั้งสองฝ่ายนะว่า
อืม ค่ะ
เป็นมายังไงกัน